楽しい日本語 ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก หิวหิวมีอะไรกินไหมเนี่ย โอ้ มีขนมแอบกินซะเลยนะเนี่ย อืมหิวนะครับภาษาญี่ปุ่นพูดว่าโอนะกะงะสุยตะ โอนะกะงะสุยตะ นะครับถ้าจะพูดว่าอยากกินนะครับ ทาเบไต ทาเบไตนะครับน้องๆไว้พูดกับคุณแม่นะครับถ้าจะพูดว่าอยากกินขนมนะครับให้พูดว่า โอกาชิโอทาเบไต โอกาชิโอทาเบไตนะครับอีกคำนะครับอยากดื่มนะครับโนมิไต โนมิไต ครับ お腹がすいたお腹がすいたหิว 食べたい食べたいอยากกินお菓子を食べたいお菓子を食べたいอยากกินขนม 飲みたい飲みたいอยากดื่ม อุ้ยนั่นเสียงอะไรอ่ะ สงสัยเจ้าของขนมมาแน่เลยแอบก่อนก็แล้วกัน อุ้ยพี่โด แอบกินขนมกับเขาเหมือนกันเหรอ
เรียนฟรีภาษาญี่ปุ่นมูลค่า ห้าพัน บาทพร้อม วี ซี ดี จะเป็นของท่านแรกที่โทรเข้ามาบอกความหมายของคำคำนี้ได้ถูกต้องที่ ศูนย์ สอง หก ห้า สาม หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง รีบหน่อยนะจ๊ะ คนแรกเท่านั้น ยี่ห้า
楽しい日本語ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก
สนับสนุนโดยสถาบันสอนภาษาญี่ปุ่น ที แอล เอส